โบ๊ะ
โอ้โห โอ้โหลูกหลวงพี่ตีลูกนี้ นะตากล้องเสียวนะดูเลยครับ โบ๊ะเข้าไปอ้าวออกอีกแล้วครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านครับ นะหลังจากที่ห่างหายกัน จากการดูคลิปนะกันมานานนะครับ วันนี้นะฮะแอดมินเอกอิสระก็กลับมาอีกแล้วนะครับ
เออเออคุมไว้เออ
โอ้โหลูกนี้หลวงพี่คุมโอ้โหล็อกคออยู่เลยครับหลวงพี่ครับ
เฮ้ยตีเขาตีออกเขาก็ได้เยอะกว่าแคนออกอ่ะ
นะคู่นี้เป็นการพบกันนะครับ ระหว่างหลวงพี่คู่กับโกกิตเสื้อดำนะครับคนนี้นะครับ อ้าวเจอกับ คู่เดิมนะครับ พี่นกพี่เทิดนะครับ
ผ่ากลางไปเลย
แล้วแต่
เอาเรามาดูว่า
เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวเราว่ากันมาอีกที
พี่นกพี่เทิดจะทำยังไงที่จะเก็บแต้มที่สองได้ครับตอนนี้ได้อยู่แต้มเดียวครับ
ห่างกันประมาณเซนนึงอะ
พี่นกสั่งพี่เทิดหลือเลยครับลูกนี้ครับไม่ลือก็อ้วแล้วครับงานนี้ครับ
แล้วเมื่อกี้ออกมาข้างนอกเหรอ
เอาดูครับ โอ้โหทักทากครับโอ้โหยังยังกันดีอยู่ครับโอ้โหเอาละฮะ
ไหนดู แล้วอยู่ข้างในกี่ลูกอ่ะ
ยังลูกหลวงพี่ยังถือว่าคุมครึ่งกองพันเลยนะลูกนี้ครับ
แค่มาลูกนะแต่อีกลูกยังไม่ได้เก็บ
มันมีลูกเดียว
คุมสุดยอดมากครับ ออกมางนอกออกมางนอกเมื่อกี้เนี่ยปีนปีนข้อมางนอกออกมาลูกเดียว
ออกกี่ลูก อ้าว
ฝั่งหลวงพี่อยู่ข้างในนู่น
อืม
หลวงพี่หาลูกไม่เจอโอ้โหเจนกเข้าไปซ้อนนี่ครับโอ้โหเล่นยากครับ
สอนอีกแล้วนะครับได้แต้มเดียวพอ
ผมว่าหิ้วลูกมาทางนี้ดีกว่าเอาแต้มเดียวพอ
แต้มเดียวพอครับ
นะครับแลดูมันอุดไปใหญ่แล้วฮะตีไม่ไหวแล้วครับ
เมื่อกี้พอตีแล้วมันโอ้โหมันไกลนะ
ใช่ครับมันไกลครับ อันนี้มันลูกมันซ้อนต้องตีลูกกลางออกนะครับนี่ พี่เทิดยังตีครับโอ้โห้ดีไม่โดนลูกพี่นกออกโอ้โหแก่นขยับนิดเดียวครับ
โอ ย แกถอยไปเด้งไปนู้นแล้วหมดมึงสี่เม็ดเลยก็ได้กลับนะมึง
เอาพี่นกบอกขอเอาแต้มเดียวพอครับพี่เทิดโยนทิ้งแล้วครับลูกนี้ครับไม่เอาแล้วครับ
เมื่อกี้ที่แบบมันมามันจะโดนกันเงี้ยดึงลม
นะ เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ
อ่าสองหนึ่ง
นะหลังจากที่แอดมินนะฮะห่างหายจากการถ่ายทำคลิปมา
กีว้าของบ้าน
หลายต่อหลายวันเลยนะครับก็ไปทายคำใบ้ปริศนาซะส่วนใหญ่นะครับช่วงนี้นะครับ แอดมินก็หารายได้เรื่อยเปื่อยนะครับ ช่วงนี้แอดมินได้โบนัสภาพนิ่งมานะครับ แอดมินก็ส่วนใหญ่จะลงแต่ภาพนิ่งนะครับก็พอมีรายได้เข้ามานะครับ นิดๆหน่อยๆนะครับ นะวันนี้ก็กลับมาชมรับชมคลิปเปตองสนุกสนานบ้านๆกันเหมือนเดิมนะครับ นะครับ ลูกนี้ก็กิดขึ้นมาเปลี่ยนครับเจนกเข้ามาโอ้โหเปลี่ยนนิดเดียวครับ โหนี่กลัวจะใกล้แก่นโดนตีหรือไงครับ อ้าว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 
เฮ้ย หินก้อน
โอ้โหลูกนั้นประมาณเมตรครึ่งสองเมตรได้เลยฮะ ก็กิด โอ้โหเปลี่ยนหรือเปล่าครับนี่ โอ้โหเหมือนจะได้นะฮะแล้วให้หลวงพี่มาดูดีกว่าครับผมว่าดูดีเหมือนกันนะครับ
โอ้เปลี่ยนครับ
เออผมว่าเปลี่ยนนิดหน่อยครับ
เปลี่ยนหน่อย
เปลี่ยนแบบไม่น่าเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนแบบน่าเกลียด
มาเกียรติเนี่ยมาดูนี่ก็รู้แล้วเยอะ
เปลี่ยนแบบน่าเกลียดน่าเกลียดนะครับ
เปลี่ยนคนละนิดอ่ะ โอ้โหนี่เรามือค้ากันหกลูกพอดีให้กันเหลือสามกับสาม
เอาพี่นกทำการเข้ามาก่อนครับลูกนี้ นี่ครับชนเข้ามาสองลูกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
ลูกไข่ลูกนั้น
เจนกก็
หมดเลยเงี้ย
ช่วงนี้ก็ภารกิจเยอะแยะนะฮะ
เขาชนมาสองลูกแล้วอะ
ไม่ค่อยได้มาซ้อมเท่าไหร่นะครับช่วงนี้หายหน้าหายตาไปหลายวันนะครับ
เออได้สองแต่มันเข้ามาก่อนแล้วแค่ตีลูกนี้ชนก็ไม่เป็นไร
ใครจะกินรีบมา
นะเจนกบอกใครจะกินก็รีบมาแล้วช่วงนี้อ่อนซ้อมครับ
เออเออตี
อ้าวหลวงพี่ยังเข้าไม่ถึงครับ
แล้วตีก็เปลี่ยน
ตีเปลี่ยนครับ อ้าวหลวงพี่จะจะตีหรือจะเข้าครับดูครับ
เออเข้าอีกทีก็ได้
นะแฟนๆหลวงพี่ก็ยังโอ้โหนะแฟนๆหลวงพี่ก็ยังคิดถึงอยู่ในเฟซนะฮะถามหาหลวงพี่กันอยู่นะครับ
โอ้ย
โอ้โห
ไม่ยอมชวนตัวเอง
ถ้าหลวงพี่โยนอย่างนี้แฟนๆน่าจะ น่าน่าจะไม่ไม่ไม่ปลื้มนะครับอย่างนี้นะครับ
ว่างใช่เหรอ
เอาละครับทางฝั่งพี่นกได้แต้มเดียวนะครับตอนนี้ได้หนึ่งหนึ่งใบในสนามครับ พี่เทิดเหลือสามใบเลยครับตีรับสองหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
เหมือนเหมือนไม่สอง มันเหมือนไม่สอง
เหมือนได้สองฮะขอทำขออนุญาตทำการวัดก่อนนะครับ
ลูกนี้ก็
เอาละฮะหลังจากทำการ เช็คระยะทำการวัดกันแล้วนะครับปรากฏว่า ติดลูกฝั่งหลวงพี่อยู่สองใบนะฮะ พี่เทิดทำอะไรไม่ได้ครับต้องเข้ามาอย่างเดียวครับ
เจ๊ หกร่องเลย
ต้องเข้ามาอย่างเดียวนะครับ
อ๋อสามฤดู
โอ้โหพี่เทิดเข้ามารับสองแล้วครับโอ้โหตอกลูกหลวงพี่ออกไปไกลกระเด็นไปไกลเลยครับ <laughs> นะ ลูกหลวงพี่อย่าเกะกะไว้ข้างหน้านะครับ เอาไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้ได้แค่สอง
ได้แค่สองครับ
แต่ลูกนี้
สองสองเนี่ย
ถ้าจะตีจะรับไหมครับ
รับไหม
เข้าน่าจะง่ายกว่านะฮะสามนะ
รับคืน นะรับไหม
เดี๋ยวนี้นะ เอา รับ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 
อ่าพี่นกเช็คแล้วนะตีรับสามนะครับ
รับรับ ลูกนี้พี่สามมาคุมอยู่แค่นี้เองที่ง่ายที่สุด
อ่าครับพี่เทิดทำการตีลูกดำลูกหลวงพี่นะครับ อ้าวสรุปตีไม่ถูกนะได้แค่สองแต้มนะครับ
สองแต้มนะ
ขออนุญาตจบคลิปนี้ก่อนนะครับ ติดตามคลิปที่สองนะครับ
ลบไม่จับ